สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 17:20 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระลานพระราชวังดุสิตณที่นั้นพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีองค์ผู้บังคับกองผสมทรงสั่งกองผสมถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วองค์ผู้บังคับกองผสมทรงวิ่งจากหน้าแถวไปยังจุดถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับการถวายความเคารพ องค์ผู้บังคับกองผสมกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนาม เมื่อองค์ผู้บังคับกองผสมเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยืนบนรถยนต์ตรวจพลสวนสนามพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยืนตรวจพลสวนสนามโดยรถยนต์พระที่นั่งจำนวน 4 กรมสวนสนาม 10 กองพันสวนสนาม กองทัพไทยได้จัดพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา 72 พรรษามหามงคล เป็นการสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ครั้งแรกในรัชสมัย เพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขในฐานะองค์จอมทัพไทย ตลอดจนเพื่อแสดงความสามัคคีเป็นปึกแผ่นของทหารทุกเหล่าทัพโดยเหล่าทหารรักษาพระองค์ทุกนายจะร่วมกันเปล่งเสียงถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์อย่างกึกก้องพร้อมเพรียง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรวจพลสวนสนามเสร็จเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระผาที่ประทับ โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวิ่งกลับมาประจำจุดยืนหน้าแถวทรงสั่งกองผสมเรียบอาวุธ แตรเดี่ยวเป่าสัญญาณเตรียมตัวองค์ผู้บังคับกองผสมสั่งจัดแถวเตรียมสวนสนาม วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ชราชวัลลภ องค์ผู้บังคับกองผสมทรงสวนสนามมายังพระพราที่ประทับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพจากองค์ผู้บังคับกองผสมธงชัยเฉลิมพลและกำลังพลสวนสนาม สำหรับการจัดกำลังพลสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในครั้งนี้ประกอบด้วยกรมเดินเท้าสวนสนาม4กรม10กองพันได้แก่กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์กรมนักเรียนในร้อยรักษาพระองค์โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า กรมนักเรียนในเรือรักษาพระองค์โรงเรียนในเรือ กรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ กองพันทหารอากาศโยธิน3กรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน กองพันทหารม้าที่25กรมทหารม้าที่4รักษาพระองค์กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่21รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่21กรมทหารปืนใหญ่ที่2รักษาพระองค์กองพันทหารราบที่1รักษาพระองค์กรมทหารราบที่1กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ โดยมีพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญาทรงม้าฟรุตเฮนรี่หนึ่งในม้าทรงประจำพระองค์ประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสศาสตร์ นำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ร่วมสวนสนามในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์โดยมีกำลังพลร่วมสวนสนามรวม 1,994 นาย ม้า 152 ม้า วงโยธวาทิต 129 นาย และกองบังคับการกรมผสม 13 นาย หลังเสร็จสิ้นการสวนสนามพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทหน้าพระพราที่ประทับ จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพณเสาบัวหน้าพระพราที่ประทับและกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำกำลังพลสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนปืนใหญ่ยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติ 21 นัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาท
ความพร้อมเพรียงเป็นสง่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีว่า ทหารทุกหมู่ทุกเหล่า จะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ เพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชน จึงขอให้ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกัน และร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมือง ใช้ความรู้ ความสามารถและสติปัญญา ปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่ อย่างมีเอกภาพ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ แก่ประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วน ก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ได้อย่างเที่ยงแท้ อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญ ทั้งของตนเองและชาติบ้านเมือง อย่างยั่งยืน
จากนั้นวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีกำลังพลสวนสนามและผู้ร่วมในพิธีร้องเพลงราชสวัสดิ์ พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในวันนี้แสดงให้เห็นถึงความสง่างามความพร้อมเพรียงสมบูรณ์แบบของเหล่าทหารรักษาพระองค์ที่จะได้กระทำพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะองค์จอมทัพไทย สำหรับพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2470 โดยทหารบกทหารรักษาวังและทหารเรือ กระทำสัตย์สาบานตนต่อธงชัยเฉลิมพลหน้าพระลานพระราชวังดุสิตและได้มีพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นประจำทุกปีจนถึงปี 2474 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้แก่กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์เพื่อใช้แทนธงชัยเฉลิมพลเดิมที่ชำรุดในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยจึงได้จัดพิธีสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2496 ต่อมารัฐบาลได้มีจัดพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2501 และได้จัดให้มีพิธีสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ในวันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีจนถึงปี 2523 กองทัพเรือและกองทัพอากาศจึงได้เข้าร่วมพิธีสวนสนามด้วย ต่อมาพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ได้ว่างเว้นไป และวันนี้เป็นการสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นครั้งแรกในรัชกาล